พอเราซ้อมอยู่หน้าบ้านไม่อยากเล่น
ครับๆ ครับ
เราก็จะเตะอัดต้นโป๊ยเซียน
ต้นโป๊ยเซียน
นึกออกไหม
ให้ ให้ให้บอล
อา
มันแหลมเออ
แตกเหรอ
<chuckles>
มันจะมีแหลมๆใช่ไหม
ครับครับ
<laughs> เออ มันจะมีหนาม
ผมผมก็แสบ
อืม
ไอเราก็คือเป็นเด็กอะ
ครับ
เราก็เตะอัดต้นโป๊ยเซียนโมโหไงไอบอลขาวดำเมื่อก่อน
อ๋อ ครับ
ครับครับ
มันมีแต่บอลขาวดำ
บอลขาวดำอา
ๆๆใช่
เรียบร้อยแฟบโอ้โหเราก็คิดในใจโอ้โหอ่าฉลาด
ยุคนั้น อ๋อแฟบเลยเข้าทางแล้ว เข้าทางแล้วอา
เข้าทาง ตบโดนโดนโดนตบอะดิ
โดนเลย โอ้โฮ
<chuckles>
แล้วบอลมันก็ลูกหลายบาทนะบ้าน
ครับ
ครับ
ไม่มีเงิน บางทีก็บ้านยายยายญาตินะ
ครับ ครับ
คือบ้านเป็นทาวน์เฮาส์
<coughs> เออ
แต่ว่าสมัยก่อนพอเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย
อืม
มันไม่มีรั้ว
อืม
ครับ
ก็คือเป็นบ้านเหมือนตามพวกเมืองนอกที่มัน
ครับ
ครับ
เป็นแบบ
ครับ
ๆอา เข้าใจๆ
ไม่มีรั้ว มันติดใช่ไหมแล้วบ้านก็ต้องเป็นบานเขาเรียกบานเลื่อนไง
ครับ
อามาเลื่อนลงโอเค
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อล็อก
ครับ
ครับ
ผมก็เตะอัดยายเขาก็นอนยายเป็นญาติข้างๆบ้าน
โป้ง ๆ เข้าไป
โป้งโป้ง
อืม
พ่อพ่อแม่ก็ไม่แบบมึงอย่าไปเตะอัดเขาเขาจะนอนเออเดี๋ยวโดนอีกจนนั่นแหละซ้อมอย่างนั้นทุกวันอ่ะแล้วก็ต้นหน้าบ้านเขามีต้นมะขบ
อืมอืม อืม คือ อืม อืม
กับต้นมะยม
อืม
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถูกใจไปละรูดมะยมมา
โอ้
รูดหลายๆแล้วก็จะเอาหนังยางมามัดใช่ไหมตี
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โหโดนทุกอย่าง
ครับ
เสร็จปุ๊บ
วันนั้นขับเคลื่อนด้วยพลังไม้เรียวเลย
ขับเคลื่อนบางทีก็ไม้เรียวบางทีก็ไม้เราไม้เขาอะ
<laughs> อ๋อไม้เราด้วย
ไม้มือ
อ๋อ มีทั้งไม้เรียวกับไม้เราเลย โอ้โฮ